เสียง
พี่เหน่งก็จะเดินทาง แม่ออฟก็จะเดินทาง แม่ออฟแม่พีเดินทาง โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวไปไหน เดี๋ยวนี้เขาเป็น YouTube
ลาก่อน
เขาเป็น YouTube ช่องใหญ่เขาไม่ถ่ายเลยนะ
โอ้
ช่องเล็กนี่ถ่ายแต่ทำช่องใหญ่เขาไม่ถ่ายนะ
ย <laughs> สี่กอก็กลับแล้ว
ครับ
สี่กอก็กลับค่ะ
นะฮะ โอ
เอาดูนะไปเลย้นะเขาว่า
<laughs> กลัว
พอครั้งก่อน เขาเป็นพระอ้วนมาเขาก็เลยบอกพี่จะหน่อยมาไง มาปรากฏว่าคาดกัน แกเลยมาช่วย
ก็เสร็จแล้ว โอ้เมื่อคืนลุงหล่อนะ ผมดูจนจบนะเมื่อคืน
ครับ
เอาเมื่อคืนแกตะโกนไม่เห็นบอก
ป้าก็สวยนะ
ฮะ
ปกติก็หล่ออยู่แล้ว
อ๋อ
เออ
ใช้ฟิลเตอร์อะไรเนี่ย
ไม่
ไม่ได้ใช้
ตัวจริงเลยตัวจริงเลย
อ๋อตัวจริง
ค่ะดูทรงผมใหม่ก่อนดิ
ขาวก็ขาวนี่แหละ สองสีไม่ได้ทำอะไร
หางเต่าหางเต่าทรงหางเต่าด้วย
นี่เหรอ
ใช่ FC บอกทรงหางเต่า
เมื่อ
ใช่เหรอนี่เหรอ
คืนดูไลฟ์สด ที่เขาถ่ายวิวถ่ายสวยมาก
ค่ะ
ก็มันได้ราคานี้ปีนี้เพราะว่ามันตั้งงบไปแค่30,000นะ
คุณดูเยอะอยู่นะ
แต่พอจะจอ LED ขนาดนี้ปีหน้าทำสองข้าง เอาจอใหญ่ เพิ่มจอใหญ่ขึ้น ก็จะเอา เยอะกว่าปีนี้ คืนจุดเท่าไหร่150 นัดมั้ง
วันที่16
ครับ
150 นัด
อ๋อ
ตลอด
เหรอ
ความหวังไม่เคยได้ทุกที
ตลอดวันที่ 16นะ FC
คนนี้เขาหมาน
หมานตลอด
มาตลอดถูกทุกงวด
ยา
อ๋อ
แต่ไม่เหลือเราไปไหน
เนาะลุงเนาะโอ้ มัน
ถูกตลอดเฮตลอด
โอเคลงทุนเยอะ
1 กับ 16เฮตลอด
เหมือนป้าน่ะนะแต่มันไม่เหลือคือกัน ต้องมีจ่ายต้องมีจ่าย
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยธุระ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เห็นบอกว่าฝากซื้อของฝาก
เสร็จแล้ว นี่ นี่นี่ มาจากญี่ปุ่น
อ๋อ คุณนามิโกะ
คุณแม่นามิโกะมีของฝาก
คุณนามิโกะฝาก
นี่ค่ะคุณแม่นามิโกะนะนี่เฝ้าร้านน้ำแข็งใสเลยนะ
แต่ผู้ภัยชัดเลยไม่อยากจะเชื่อชื่อนามิโกะ
ไม่คุณแม่พูดไทยไม่แข็งแรงนะคะลุง
โอนเป็นสัญชาติเขาแล้วไง
ค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนนั้นลูกเรายังเล็กอยู่ไงกลัว
ครับ
รังแก ลูกคนทางต่างชาติ
อ๋อครับ
เลยโอน
เปิดตัวเจ้าของร้านน้ำแข็งใสคนใหม่
โอนสัญชาติเป็น
ใช่ถ้าอยู่นานก็ต้องขอเกียร์
ครับ
3 เดือนก็ขอที่ อยู่นี่2 เดือนไม่ต้องขอแล้ว
อีกหน่อยก็ต้องรีโนเวทใหม่เลยพี่ตอนนี้ปรับปรุงใหม่หมด
พี่
ทำเป็นนะ
ลุง
ทำ
คุณพ่อลูกอ่อนไม่ได้หลับได้นอนเลยดูเพิ่งรู้ เนี่ย
ไม่ได้อ่อนหรอก ก็
แกไม่ได้นอน
ธรรมดาล่ะ
ต้องทำนู่นนั่น
คน
วาย
ได้ทีละคนเราเลยเหนื่อยนะ
ใช่ค่ะ
เมียทีเดียวสองเลย
นี่ยังพูดกับพี่เด่งอยู่เหมือนกันว่าโหเลี้ยงลูกคนเดียวยัง
เขาถามว่า แฝดหญิงแฝดชายบอกผมยังไม่รู้เลยรู้แต่ชื่อมังกรกับมิเกล
อ่า
มังกรผู้ชายไหม
มังกรผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้หญิงชื่อ
มิเกล
ทำไมผู้ชายไม่ชื่อมิเกล
เนาะ ก็ชื่อผู้หญิง ลุงก็ได้
ก็ถามเขา จะตอบแทนเขาได้ไงโอ้
<laughs> ก็ฟังดูก็รู้แล้ว
ย ถามพี่เน่งไง
ถามแบบว่าเอ๊ะจะตอบยังไงดี
เออ
ก็ทำไมไม่มิเกลทำไมไม่ชื่อผู้ชายเนาะมิเกลเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ผู้หญิงนั่นเห็น
อ้าวผู้หญิง
มิเกลเป็นผู้หญิงค่ะลุง
ไหมล่ะ
ไม่มี
ใช่มังกรก็เป็นผู้ชาย
ไม่มีพันธมิตร มังกรผู้หญิง
มีด้วยเหรอคะ
น้องมังกรผู้หญิงอ่ะ
โอ้ย
ตีมโนเมนค่ะ
บอก
ค่ะ
บอกคือหมูเนาะ
ของผมไม่ต้องคิดอย่างผมนะโอมก็โอมโอมเพียง
อ๋อ
เอาไว้
โอมเพียงไม่อยู่ถ้ายังร้อนอยู่ก็
มังกร
มีแต่ FC ว่า
น้ำมนต์เสกเลยก็น้ำมนต์เลยนะครับ
มองไปนึกว่าแต่น้องโอม
มีที่มาด้วย
ถ้าคนที่สามจะชื่ออะไร
โอ้ยบ่เอาครับบ่เอาแล้ว
เอ้า
<laughs> เอา
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิง
สองคนพอแล้วไอ้ปูยังมีคน
ผู้หญิงเลย
ไว้
เดียวเลยปูน่ะ
นั่น
ไว้ตั้งชื่อหลาน
ไม่ สมมติว่าถ้ามีผู้หญิงจะชื่ออะไรให้ตั้ง
มันต้องโอ้ย
เขาจะไปตั้งหัวข้อ
ตั้งไม่ได้ครับตั้งไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีไง
อ๋อ
ถ้าลุงมีลูกผู้
มันเป็นเรื่องสมมุติไม่ได้
ถ้าไม่รู้ถ้าลุงมีลูกผู้หญิงจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
พี่จะเอาเหรอ จะเอาอีกบ่
คิดอยู่นะ
โอ้ย สมควรเอาแล้วเนาะอายุเยอะแล้ว ผมว่าไม่เอาแล้วก็ได้พอแล้วนะสองคนพี่ก็นะ
สองคนก็ ตอนนี้คือ ตื่นทุก2 ชั่วโมง
อืม
มี
เบอร์สลืมสลือ
ดูแลลูกอ่อน
มีให้บ่ตอนเย็นๆน่ะนะ
ไข่คือยัง
ร้องไห้
ร้องไห้
อ๋อนึกว่าไข่ของมันมีไข่
บอ
บอมีไม่ค่อยมีไม่มี
ร้องไห้
ร้องไห้เขาก็ตื่นนอน
ร้องไห้
แบบว่าช่วงโอเคเยอะ
บางทีเขาฉี่ใส่แพมเพิร์สเขาอาจตื่นเขาก็ขยับตัวก็บางที
อ๋อ
ค่ะ
อาจงอแงบ้างเหมือนปลุกพ่อปลุกแม่ให้ตื่นฉันตื่นแล้วนะอะไรประมาณนี้เป็นอย่างนั้น
วันนี้คือมารับพี่เลี้ยงใช่ไหมคะ
หลายอย่าง
หลายอย่างเลย
ทั้งที่ดินมารับพี่เลี้ยงแล้วก็มาคุยธุระสองสามอย่าง
ค่ะ ค่ะแล้วก็มาแจ้งข่าวเนาะ
แจ้งข่าว
ขอบคุณค่ะ
ก็มาไวไปไวเนาะ
ผม ออกมานานไม่ได้ห่วงลูก
เอามาเนี่ยมาด้วยบ่นี่
โอ้ยมาไม่ได้
อ๋อ
ดูในกล้องตลอด
โอ้ถ้าเป็นผมนะพาออกตากแดดตอนเช้า
เออก็มีสักคนสิ เนี่ย
เอาแล้วเมื่อถูกย้อนคำถาม
เออเอารถเอารถ
ตากแดดตอนเช้า
เอ้ยดู
เอาวิตามินดีแหละลูกเอ้ยเนาะ พาออกแดดมั้งเปล่า
ไปปรึกษาป้า
นี่ขนาดโดนแดดยัง
อย่
แตนได้
ผ่องเลยเนาะลุงเนาะ
าให้อยู่แต่ในห้องแอร์ดิ
เออดู หมวกก็ไปใส่เสื้อก็ไปใส่ลุงยังผ่องเลยเนาะ
เนาะมันจะอ่อนแอดิ อ่อนห้องแอร์เนี่ยอ่อนแอนะต้องออกมาโดนแดดบ้าง
อีกสักหลายเดือนอยู่
ครับ กี่เดือนนั้น6 เดือนยังไม่ถึงหรอก
ก็ลองปรึกษาป้าแตนดู
อ๋อกระทบก็ไลน์คุยกันแล้วกันเพราะเขานั่นเขาถนัดอยู่แล้ว ผมไม่ค่อยได้ดูไง ผมไม่โตตามธรรมชาตินะแล้วแต่เขาจะโต
เอาไม่เอาขอคลิปก่อนค่ะแล้วค่อยเดินทาง
ทำงานอย่างเดียว เอาไม่ออฟสามนู่นน่ะไม่ออฟอ่ะ
ชายสาม
โอ้ทำท้ายแล้วไม่ออก
ไม่เอาก็จะเดินทางกลับบอกแล้ว
ชายสามได้ลูกไพ่จะได้ลูกไพ่แล้วแม่ออฟนี่
เขา พวกเราก็ตอนบ่ายๆนี้ก็ ช่วยเอาดาวเรืองลงจากองค์ปู่หน่อยเด้อ เอาลงมารวมกันไว้ แล้วรดน้ำพรุ่งนี้เราต้องรดน้ำ
บ๊ายบาย บ๊ายบายดู
บ่ายๆนู่นแหละ
หน้าแต่ละคนก่อน
ตอนนี้
บ่ายๆที่ไม่ใช่ว่า
เย็นๆดีกว่า
ตอนนี้
นี่ก็บ่ายแล้ว
บ่ายๆเย็นๆนั่นแหละเอาเย็นๆพูดผิดอ่ะ
เออเอาเย็นๆดีกว่า เออ
นี่ก็บ่ายโมงแล้ว
ใช่ เย็นๆดีกว่าลุงเพราะว่า
เพราะก็จะจัดการเนี่ย จัดการเคลียร์ที่พวกนี้ก็ต้องทำความสะอาดให้เขาปุ๊ก็ ต้องอยู่แล้วปุ๊ต้องประจำอยู่
เมื่อเช้าหนูเคลียร์แล้ว เดี๋ยว
ไม่ตอนนี้ก็ออกหมดแล้ว
อ๋อ
ทีนี้ก็เหลือทำความสะอาดอีกนิดนึงล้าง
ตก
เมื่อกี้เขาเคลียร์
ก็จะถอดท่อแล้วก็ต้องฉีดออกมา
อ๋อล้าง
โยกท่อมาแล้ว
ครับ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวก็ตรวจนะว่าสาธารณสุขนะของสาธารณสุข
บอกแล้วปุเหมาะตรงนี้
ซึ่งเขาต้องสะอาด
<laughs> ปูเหมาะเหรอปูก็เจอเงินเจอทองเจอทองคำอะไร
ครับ เดินทางปลอดภัยพี่ ครับ เริ่มเป็นเหมือนกันแล้วอย่างนี้นะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
วันนี้ก็ต้อง
ไหว้สวยแล้วบอก
โค้งเหมือนกันแล้ว
ตัว
ไปสวยไปสวย
ตัวนี้ลูก
ครับผมสวัสดีพี่
ไปต่อกินข้าวก่อน
อย่าให้ซาเล้งแซงนะ
เปลี่ยนมุกนี้ได้ไหม เปลี่ยนมุก
พี่เหน่งก็จะเดินทาง
อย่า ให้10 ล้อแซง
แม่ออฟก็จะเดินทาง แม่ออฟแม่พีเดินทาง
ครับ
โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะแม่พี เดินทางปลอดภัยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
อ้าวไปไหน
เดี๋ยวนี้เขาเป็น
ะ
YouTube
ลาก่อน
เขาเป็น YouTube ช่องใหญ่เขาไม่ถ่ายเลยนะ
โอ้
ช่องเล็กนี้ถ่ายแต่ช่องใหญ่เขาไม่ถ่ายนะ
<laughs> สี่กอก็กลับแล้ว
ครับ
สี่กอก็กลับค่ะ
นะฮะ โอ
เขาดูนะไปเลย้นะเขาว่า
<laughs> กลัวลุงคุยด้วย <laughs> เรามาล่าห้องนั้นนะคะ
ไก่ประมาณ 20 แผงอ่ะไปกันเด้อใส่ขาไปเนี่ยหน้าลอยอย่างเงี้ย
อ้าว
<laughs> ว่าบาปแล้วเราไปหาแผลเราเมื่อฝากยาย
นั่นเห็นไหมค่อยบอก10เห็นไหมเขาต้องแก้ไขให้แม่เขา ไข่ไก่10 แผงหน้าลอยเงี้ยไปแล้วนะ
มันของจริงมัน
อะไรจะงกขนาดนั้นยายอุไรวัน
<laughs> มาลาเอาไปฝากยาย นานๆเถื่อที่จริงยายยังให้ข่อยเมื่อได้นี่
มันกิน
แต่ว่าข่อยบอกว่าบ่ทันแล้วเวีย
ไม่ทันมันเสียเด้ไข่ไก่เปลือกมันบาง
โอ้ให้ยาย
ก็
น้าเด้เงินสองหลังโอ้ยว่าผู้ปานบ่เคยไปเงินข่อยเนาะ เงินสามหลังผู้
ก็ได้ เพราะว่ามันกินไม่หมดยายแหลมกินไม่ทัน
อะไรยากไปไหน
โอเค ไปหาถ่ายคลิปถ่าย <laughs> ไปแล้วยาสินะ
เอา
โอเค
วิ่งสิขวามือขวามือ ขวามือเดี๋ยวไม่ทัน
อ้าวบ่ทันบ่ทันยาสิ <laughs> ครับ
วิ่งเลย
อ๋อยังไม่ทักทายยะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ